คำเตือนคลิปคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน แต่ถ้าใครอยากรู้อยากลองลิงก์ใต้ล่างนะจ๊ะ
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Tree of Fortune นะคะ ซึ่งเป็นเกมในค่าย pg เนาะวันนี้งบไม่มากไม่มายนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นที่ bet ละหลักร้อยเลยนะคะ ร้อยห้าบาทนั่นเอง เราก็มาดูกันดีกว่าเนาะว่าในวันนี้เนี่ยเราจะได้กำไรหรือเปล่านะจ๊ะ หมุนไปเลยจ้า ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็กดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยเขาไม่แนะนำให้มาเล่นตามหรือว่ามาทำตามนะคะ ดูคลิปของเขาเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินก็พอแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีแล้วนะคะ ก็ตามสบายได้เลยจ้า โอเค มีลุ้น อ้าว เกือบได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เล่น ได้เล่น <laughs> ได้เล่นบ่อยมากนักนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลานานนั่นเอง ก็มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ อ้าว ได้ตัวเช็คไหม โอเค สวยจ้ะ เรียบร้อย เข้าโบนัสเกมแล้วนะคะ มาดูกันว่า สาม รอบนี้เราจะได้ตังค์เท่าไหร่ ดอกแรกก็เขย่าไปนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนาะ ทีนี้เราก็มาเลือกซองอั่งเปาดีกว่านะคะ โห อยากได้ สามพันห้าร้อย จังเลยอ่ะ จะได้ไหมเนาะ โอเค เราก็มากดเลือกกันได้เลย ดอกแรกหมับเขาให้ อือหือ สวยจ้ะ รวมเป็น พันแปดร้อย ไปแล้วนะคะ ดอกนี้ โอเค สวย สองร้อยแปดสิบ แล้วก็โอเค ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ รวมๆก็คือได้ตังค์ทั้งหมด สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ เราก็เล่นกันต่อเลยจ้า เพิ่ม bet นิดนึงนะคะ สูตรของเขาเนี่ยก็จะเป็นการตั้ง bet ไว้หนึ่ง bet เนาะ หลักๆเลยก็จะเป็นการแบบว่าตั้ง bet ไว้หนึ่ง bet หมุนให้ครบ สิบ รอบนะคะ พอครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่ม bet เพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าบางทีก็จะเล่นแบบตามใจฉันนะคะ แล้วแต่ว่าจะเพิ่ม แล้วแต่ว่าจะลดอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีก็นับถึงห้า นับถึงหก อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีสูตรดีสูตรเด็ดของเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ ก็จัดหนักจัดเต็มไปได้เลยจ้า เล่นยังไงก็ได้นะคะ ขอแค่ให้ได้กำไรก็เพียงพอแล้วนะคะ โอเค มาบไม่ได้ไปกันต่อ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะให้เขาลองเล่นสล็อตตัวไหนค่ายอะไรหรือว่าเกมอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จัดให้จ้า หรือว่าถ้าหากเพื่อนๆมีสูตรดีสูตรเด็ดอยากจะให้เขาลองเล่นนะคะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปนี้ไว้เช่นเดียวกันนะคะ อยากลองเล่นดูเหมือนกันว่ามันได้ผลดีจริงหรือเปล่านะคะ โอเค ได้มา ห้าสิบ ขาดทุนสิคะ ตอนนี้ bet เรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปแล้ว โอเค หนึ่งร้อย นี่ได้ซองอั่งเปาเรื่อยๆเลยจ้ะ ไปจ้าวันนี้อาจจะเล่นนานนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วเนาะเขาจะพยายามเล่นไม่ให้เกิน สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรยังไงนั่นเองนะคะ โอเค ดอกนี้มาอื้อหือ อีกนิด โอเค ด อกนี้สวยจ้ะ big win ไปเลยนะคะโอ้โหโอ้โหโอ้โหสองพันไหมอืมเฮ้ยจะสามโอ้ยสามพันไปแล้วนะคะสี่พันโอ้โห ดอกนี้สี่พันนอนๆไปเลยจ้ะอ่ะเพิ่ม bet นะคะเป็น bet ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไปเลยจ้าตอนนี้ได้กำไรแล้วนะคะจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่ต้องเล่นต่อเลยเนาะคือได้กำไรมาเยอะแล้วก็หยุดเล่นแล้วก็ไปถอนตังค์ได้เลยนะคะแต่ว่าเขาก็ยังจะเล่นต่อไปอีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะโอเค นี่ได้สองอั่งเปาเพิ่มมัฟ ขาดทุนอีกแล้วดอกนี้ล่ะโอเคไปต่ออีกหน่อยนึง โอ้โอ ชื่อโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ดอกนี้มาเขาให้หนึ่งร้อยแปดสิบจ้ะอยู่ทุนพอดีเป๊ะเลย โอเคไม่ได้จ้ะเพิ่มอีกหน่อยนึง ชึบไม่ได้อีกแล้วได้ซองอั่งเปาเพิ่มเติมเฉยๆบทที่จะได้ก็ได้ไวมากบทที่จะไม่ได้ก็คือหมุนให้ตายยังไงก็ไม่ได้นะตอนนี้เหมือนตอนนี้จะแบบดวงเริ่มตกแล้วนะเริ่มไม่ได้ตังค์แล้วนะคะหมุนมาหลายรอบแล้ว โอ้โหโอ้โหอุ๊ยอันนี้มีลุ้นขอทีเถอะเข้าทีเข้าทีเถอะโอเค เข้าสักทีจ้าดอกนี้สมพรปรารถนานะคะหมุนดอกแรกไม่ใช่จะต้องบอกว่าเขย่าดอกแรกนะคะได้มาสี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะแล้วก็มาเลือกกันโอ้โหอยากได้ หกพัน จะได้ หกพัน ไหมเนาะถ้าได้จะดีมากๆเลยอ่ะหลับตาจิ้มก็แล้วกันโอเคดอกนี้เป็น สองพันห้าร้อย นะคะดอกนี้ หมับเขาให้อ้าวได้ refill เฉยเลยดอกนี้คือสวยเลยนะคะแล้วก็ได้ตังค์มาอีกเก้าร้อยบาทนะคะ refill ก็คือเริ่มต้นใหม่นะคะไม่อั้นเลยจ้าอ่ะเขย่าดอกแรกได้เพิ่มมาเป็น สามพันเจ็ดร้อย ไปแล้วแล้วก็มาเรียกเลือกเพิ่มเติมโอ้โหเอาสักอย่างมาเลือกเพิ่มเติมอีกสามซองนะคะซองอั่งเปาของเราเนาะ ดอกแรกหมับเขาให้สวยจ้าเป็น ห้าพันแปดร้อย ไปแล้วแล้วก็โอเคหกร้อยบาทนะคะดอกสุดท้ายเยอะๆหน่อยอือหือเสียดายจังเลยอยากได้หลักพันนะคะแต่ว่าเราก็ได้ตังค์มาทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเนาะใช้เวลาเล่นไปทั้งหมดห้านาทีนะคะตอนนี้ตังของเราก็รวมๆอยู่ที่หลักหมื่นนะคะถือว่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะใครที่อยากลองเล่นเกมนี้ก็สมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะก็แค่กดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้มาเนาะแล้วก็มาเล่นเกมนี้นะคะอยู่ในค่าย พี จี มีชื่อเกมว่า Tree of Fortune นั่นเองนะคะเขาก็ขอจบคลิปเลยดีกว่าเนาะไม่เล่นต่อแล้วนะคะได้กำไรมาแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย